เนื่องในโอกาสปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับผมเฉลิมกุล อภิบุณโยภาสผู้อำนวยการโรงพยาบาลธนบุรี 2แล้วก็ถือโอกาสเป็นตัวแทนของผู้บริหารคณะแพทย์และเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ขออวยพรให้ปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมหวังตลอดปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ยังขาดไม่ได้โรคระบาดโควิด -19 นี้ยังไม่ได้ผ่านพ้นประเทศไทยไปนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะช่วยกันดูแลตัวเองในเรื่องของการสวมใส่หน้ากากล้างมือแล้วก็ทิ้งระยะห่างและผมมั่นใจว่า พวกเราชาวไทยทุกคนจะผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 ไปได้ด้วยดีครับ ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ครับ